สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสร้างใหม่ ทำเลอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลหางดงเลยนะคะ จากถนนเชียงใหม่หางดงเส้น 108 เข้ามาเพียง 500 เมตรค่ะ พิเศษสำหรับ ทำสัญญาภายในปีนี้นะคะ จากราคา3ล้าน8ค่ะ ตอนนี้ลดราคาเหลือ 2.98 นะคะ ลดราคาไปเกือบ 1 ล้านบาทเลย แล้วก็ราคาประเมินเข้าได้เต็ม เข้าได้เกินนะคะ เข้าได้3ล้าน8ตัวบ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ สร้างบนเนื้อที่โฉนด 92 ตารางวา บ้านมีชั้นดาดฟ้านะคะ พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตรค่ะ ในตัวบ้านมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บริเวณหน้าบ้านมีสนามหญ้านะคะ มีที่จอดรถพร้อมค่ะ อยู่ห่างจากกาดฝรั่ง 3 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 14 กิโลนะคะ ใกล้เมืองค่ะ การเดินทางสะดวก ภายในห้องโถงกว้างนะคะ เพดานสูง เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับทำสัญญาภายในปีนี้ลดเกือบล้านเลย ราคาประเมินก็เข้าได้ตั้ง 3.8 นะคะ มีเงินเหลือเกือบล้านเลยค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องมีขนาดกว้างนะคะ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่อาศัยราคาไม่แพงหรือหาบ้านที่จะปล่อยเช่าทำกำไรนะคะ หลังนี้แนะนำค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ